ผมจิรวัฒน์ศรีบรรพลนะครับ ผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดยุพินการเกษตรอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ ร้านยุพินการเกษตรของเรานะครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับจำหน่ายอาหารสัตว์อุปกรณ์การเลี้ยงสัตว์แล้วก็ยารักษาสัตว์ทุกชนิดนะครับที่เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดนะครับที่นี่เราขาย ทั้งปลีกและส่งนะครับแล้วก็ส่งโดยเข้าฟาร์มโดยตรงนะครับถึงผู้ใช้โดยตรงนะครับ ทางร้านยุพินเองนะครับจะเน้นเรื่องของ คุณภาพอาหารเป็นหลักนะครับ ตรงนี้เองลูกค้านะครับที่อยู่ด้วยกันมานานนะครับก็จะรู้ว่าทางเราคัดสรรแล้วก็เลือกโรงงานที่ผลิต อาหารสัตว์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ตรงกับความต้องการของลูกค้าอันนี้คือสิ่งสำคัญ แล้วก็ ทางร้านเรานะครับมีทีมวิชาการนะครับที่จะลงไปส่งเสริมแล้วก็แนะนำวิธีการเลี้ยงให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยง หมูเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงทุกชนิดนะครับทางเรามีทีมวิชาการผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับลงไป ให้บริการกับลูกค้าเป็นประจำนะครับเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับตรงนี้ ลูกค้าส่วนใหญ่ครับจะอยู่ในพื้นที่เขตอำเภอท่าบ่อหรือเขตจังหวัดหนองคายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนหนึ่งก็คือมีลูกค้ากลุ่ม อำเภอใกล้เคียงและจังหวัดใกล้เคียงเช่นอุดรธานีนะครับหนองบัวลำพูหรือบึงกาฬเป็นต้นนะครับตรงนี้ก็ก็ก็มีบ้างประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในธุรกิจจำหน่ายอาหารสัตว์นะครับปัญหาอย่างหนึ่งที่เราเจอเป็นประจำนะครับก็คือเรื่องของสต็อกสินค้านะครับที่ร้านเองนะครับที่ผ่านมาเราก็ได้ซื้อโปรแกรมนะครับสำเร็จรูปมาทำการขายหน้าร้านนะครับซึ่งปัญหาก็มีนะครับก็คือเรื่องของ ระบบสต็อกหรือระบบการคีย์ราคานะครับซึ่งบางครั้งทางทางร้านเองได้มีพนักงานขายหน้าร้านนะครับซึ่งตรงนี้เองโปรแกรมสำเร็จนะครับก็ไม่สามารถควบคุมเรื่องของระบบสต็อกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็เป็นปัญหากับการขายปลีกหน้าร้านอยู่ พอสมควรนะครับ หลังจากที่ทางร้านยุพินการเกษตรนะครับได้เข้าร่วมโครงการกับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สี่นะครับสิ่งที่ทางร้านยุพินได้รับก็คือทางอาจารย์เอาเรื่องของระบบสต็อกนะครับที่เข้ามาแนะนำให้กับทางร้านนะครับซึ่งดีมากๆนะครับสำหรับร้านเราที่ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้จากกรมส่งเสริมนะครับอาจารย์ก็มาสอนเรื่องของ การเช็คสต็อกนะครับซึ่งเราก็สามารถเช็คสินค้านะครับได้ง่ายขึ้นสะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทางอาจารย์มา train กับทางร้านเราก็คือเรื่องของการกำหนดจุดสั่งซื้อสินค้านะครับหรือระบบสต็อกโดยการนำเอาระบบของ Excel นะครับที่เข้ามาสอนน้องๆในร้านของเรานะครับตรงนี้เองก็รู้สึกว่าการทำงานก็สะดวกรวดเร็วขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้นเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของสต็อกนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือการนำระบบของ บาร์โค้ดนะครับเข้ามาใช้ในร้านระบบบาร์โค้ดผมว่าตอบโจทย์แล้วก็ดีมากๆนะครับสำหรับการขายสินค้ากับทางร้านของเรานะครับสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็แม่นยำในเรื่องของสต็อกแล้วก็การคิดราคาสินค้าตรงนี้นะครับ ฝากร้านยุพินการเกษตรนะครับอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับร้านตั้งอยู่ตรงสี่แยกน้ำมงนะครับทางไปอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านเรานะครับทาง Facebook นะครับหจก.ยุพินการเกษตร แล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สอง ห้า สอง แปด นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ทางเบอร์โทรนี้ติดต่อทางเราได้เลยครับต้องขอขอบคุณนะครับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สี่ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับที่ได้นำ ข้อมูลดีๆมาให้กับทางร้านนะครับ ขอบคุณครับ
อ้อยปวีณาบุตรแก้วนะคะ ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ บริษัทโชยาสกินแคร์จำกัดนะคะ ซึ่งบริษัทของเรานะคะก็มีผลิตภัณฑ์นะคะในเครืออยู่ สาม ตัวนะคะ มี day cream night cream แล้วก็เซรั่มนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่หนึ่งนะคะเป็น Overnight White Factor นะคะ จุดเด่นของตัวนี้นะคะ สามารถเป็น Sleeping Mask ได้นะคะ แล้วก็เป็น Night Cream ในตัวเดียวกันนะคะ ปรับสภาพผิวนะคะให้เรียบเนียนนะคะ แล้วก็ลดเลือนนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำ และยังช่วยนะคะทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื่นได้ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะคะคือ Perfect Skin Serum นะคะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากน้ำแร่นะคะจากนิวซีแลนด์นะคะ และด้วยนวัตกรรมนะคะ Encapsulation จะสามารถทำให้ผิวนะคะนุ่มชุ่มชื่นนะคะ ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ แล้วทำให้รูขุมขนของเรานะคะ กระชับลงนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวที่สามนะคะ Red Rose All Day Cream นะคะ ตัวนี้นะคะจุดเด่นจะมีความบางเบา แล้วทำให้ผิวเรานะคะ เรียบเนียนขึ้นนะคะ ปรับสภาพผิวนะคะ ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ และตัวนี้ยังมีกันแดดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ปัญหาก่อนเข้าโครงการนะคะ เนื่องจากไม่มีระบบนะคะในการบริหารสต็อกสินค้าทำให้สินค้าเรามีมากจนเกินไปนะคะ หรือบางครั้งนะคะทำให้สินค้าของเรานะคะ มีน้อยจนเกินไปนะคะทำให้ขาดโอกาสในการขายสินค้า แล้วก็ในบางครั้งนะคะก็ทำให้ต้นทุนของเราเพิ่มมากจนเกินไป เนื่องจากสินค้านะคะได้ขาดหายออกจากสต็อกนั่นเองนะคะ หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการได้รับคำแนะนำให้นำบาร์โค้ดมาใช้ในการบริหารสต็อกทำให้ลดต้นทุนในการจัดการสต็อกสินค้า เพิ่มโอกาสในการขายสินค้าได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สี่ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ที่ให้โอกาสเข้าร่วมโครงการ เพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินธุรกิจให้กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ด้วยการบริหารจัดการโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจผลิตภัณฑ์ หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook โค้ดบายปวี หรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ สอง สอง หก สี่ สอง ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ